นี้มาดูแม่แกะตัวนี้นะคะ เป็นแกะแม่สาวท้องแรกนะคะ ที่เราว่าเขาเดินไม่ได้นะคะ หัวสั่นหัวคอน ให้ยาลดไข้ที่พาราเป็นเม็ดนะคะ แล้วก็ได้ฉีดแคลเซียมนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแม่แกะตัวนี้นะคะ เป็นแกะแม่สาวท้องแรกนะคะ ที่เราว่าเขาเดินไม่ได้นะคะ หัวสั่นหัวคอน ให้ยาลดไข้ที่พาราเป็นเม็ดนะคะ แล้วก็ได้ฉีดแคลเซียมนะคะ เช้ามาวันนี้ลุกได้แล้วก็มาคลอดลูกนะคะ ที่ไหนได้เขาเจ็บท้องหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ เจ็บอยู่สองสามวันนะคะ ลุกไม่ได้เลยนะคะ หัวสั่นหัวคอนนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ เดินได้แต่ขาก็จะมีปัญหานิดหน่อยหรือเกิดจากอะไรเราก็ไม่ทราบนะคะ แต่ตอนนี้นางคลอดลูกแล้วนะคะ เป็นเพศเมียเดินได้นะคะ ที่เราได้ถ่ายทำวิดีโอไว้ในคลิปแรกก่อนนั้นนะคะ ตอนนี้ได้คลอดลูกแล้วนะคะ เป็นแกะเพศเมียนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบนะคะ นางคลอดลูกวันที่ยี่สิบนี่คลอดใหม่ๆนะคะ วันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ตอนนี้ พาลูกหนีนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดลูกให้นะคะ เป็นเพศเมียนะคะ ทั้งฉีดยานะคะ หลายอย่างเลยนะคะ เราเรียกว่าเขาป่วยนะคะ แต่หัวสั่นเหมือนเป็นไข้นะคะ หรือว่าจะเป็นไข้ผสมกับเจ็บท้องคลอดลูกนะคะ เพราะเราก็คือมาดูแลแล้วเราก็ไปคอกวัวเลยนะคะทำหลายๆอย่างไม่ได้เฝ้าดูนะคะ ว่านางเป็นยังไงนะคะ ก็กลางคืนก็จะเป็นป้อนพารานะคะ ก็เมื่อคืนก็ได้ฉีดแคลเซียมนะคะ อยู่สามวันนะคะ ที่ไม่เดินนะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้นางก่อนนะคะ ก็ห่วงลูกนะคะ พาลูกหนีเราตลอดนะคะ เราจับฉีดยาเราก็กลัวนะคะ ก็มีการถ่ายพยาธิด้วยนะคะ วันแรก ถ่ายพยาธิแล้วก็ให้ออกซี่เดต้า แอล เอ นะคะ แล้วก็ป้อนยาพารากับยาแก้แพ้นะคะ พาราสองเม็ด พาราแก้แพ้ครึ่งเม็ดนะคะ ป้อนเขา เพราะเราหาสาเหตุไม่ได้นะคะ ทำไมเขาเดินไม่ได้ แบบสั่นนะคะ หัวสั่นเหมือนเป็นไข้ขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่หูไม่เย็นไม่อะไรนะคะ หูร้อนนะคะ แต่เราก็ให้ป้องกันไว้นะคะ เบื้องต้นนะคะ ถ้าแพะแกะไม่สบายอะไรเราก็จะใช้ใช้ยาลดไข้ไว้ก่อนนะคะ บางครั้งเราหาสาเหตุไม่ได้นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ แกะเพศเมียนะคะ